เฮ้แล้วสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่เกม King Legacy นั่นเองยาฮู <laughs> เน่โซโลมาอยู่ในโลกวันพีซอีกแล้วนะทุกคน <laughs> มีมงกุฎอย่างสวยเลยทุกคนเอ้ย อะไรอะ อย่างนี้ต้องจัดการด้วย ไฟไฟ ไฟเบลอ นี่นะเฮ้ยตัวนี้มันบอสเหรอ ตัวนี้บอสเหรอ บอสเหรอ บอสเหรอ ตายไปดิ นี่ไง drop กล่องมาทุกคน drop กล่องมา ได้อะไรอะ ได้ candy มา7อันใครจะ trade เนี่ย จะ trade อะไรอะ มีอะไรจะให้ <laughs> ดูเขาจะ trade ให้ผม ไม่เอา ไม่เอา ผลอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้แต่ละอัน ไม่เอา เอาทุกคนเรามาฟาร์มกันต่อเนาะ จำได้ป่ะเราฟาร์มถึงเกาะไหนอ่ะนี่เราฟาร์มนี่นะทุกคน ผมจะรับ quest นี่ก่อนนะทุกคน เพราะเกาะใหม่มันต้องไปตีลูกกิกี้อะทุกคน <laughs> ตีนี่เร็วกว่าเนาะ ตีนี่เร็วกว่าครับ นี่ไง แล้วเราก็บินขึ้นไป นี่มันตีบอสเร็วกว่าเนาะ บอสมันตีตัวเดียวนะครับ ถ้าตีกิกี้อ่ะมันตีแบบ5ตัว4ตัวอะไรเงี้ย เฮ้ยทำไมกล่องยังอยู่อ่ะ ทำไมกล่องยังอยู่ รับไม่ได้แล้วเนาะ วิธีฟาร์มเวลเร็วๆนะครับ ฟาร์มบอสอย่างเดียวครับ <laughs> กิกี้ไม่ต้องฟาร์มครับ นี่นะ เนี่ยแล้วก็วนบอสไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วมี XP คูณ2กับ มงกุฎอีก มงกุฎตอนนี้มันคูณเท่าไหร่ละ ขอดูดิ เฮ้ยเรามีบีเซนโตแล้วนี่นาใส่บีเซนโตเลย drop มาตอนไหนก็ไม่รู้นะทุกคน นี่คาว drop XP 20% นะครับ โอ้สุดยอด เรามีผลสายฟ้า ใครอยากได้ผลสายฟ้าก็มาเล่นกับพี่นะน้องนะ <laughs> มันดีเปล่าผลสายฟ้าทุกคน นี่นะไฟไฟไฟเบลอ เฮ้ยทำไมมันไม่ตาย เผาตายไปซะ นี่ไง ใครเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พี่นะน้องนะ ผมจะฟาร์มทุก200เวลนะทุกคนวันละ200เวลแป๊บๆก็ตันนะทุกคน ไปไปไปผมขอฟาร์มก่อนนะทุกคน ไปแล้วเรามาเจอกัน let's go อ่ะทุกคนครับ ตอนนี้เราเวล 2051 แล้วเนาะ 2051 แล้วเรา ผมว่าน่าจะตีบอสเกาะถัดไปแล้วนะเนาะ เกาะถัดไปน่าจะเป็นเกาะอะไรอ่ะ ขอดูก่อนเนาะ เกาะอะไรอ่ะ เกาะเงือกแน่เลยทุกคนใช่ไหม อยู่ไหนอ่ะ เกาะเงือก มันยังไม่ปลดล็อกครับเนาะ ต้องเดินบ้างบินไปก่อนเนาะครับเนาะ ไป ปิด map แล้วเราบินไปกันเลย ไปเจอกันเกาะใหม่นะทุกคน ไป let's go เอาทุกคนครับ เรามาถึงเกาะ Fish Island แล้วเนาะ เป็นเกาะเงือกจริงๆด้วยใช่ไหม เราอยู่ตรงไหน แล้วนี่ไง Fish Island เวล 2,000 บวกนะครับทุกคน เราตีบอสได้ยังอ่ะ น่าจะตีได้นะครับ นี่ไง ผมกะไว้เป๊ะไง กะไว้เป๊ะไหม นี่ไง 250 เอ้ย 2,000 2,050 พอดี จากการ Fish อะไรอะ Combat Fishman นะ นักสู้มนุษย์เงือกเหรอ คาราเต้มนุษย์เงือกเหรอนาย นี่นะ ตายไปซะ นี่นะอุ้ยมันถึกจังอะ โอ้โหต้องใช้4 skill เลยทุกคนโอ้โห โคตรถึกอะเฮ้ยถึกเกินเวลา up stat ก่อนทุกคน400 up เป็นแบบ up เลือดแล้วกันนะครับเนาะ up เลือดครับ up เลือด เลือด30,000แล้วอย่างถึกเลย ไฟไฟ ไฟ Emperor นี่นะ ฮาคิหลบ นี่นะ ฮาคิหลบได้อย่าลืมไปซื้อฮาคิสังเกตนะครับ1,500 ที่เกาะ เกาะสกายเนาะเกาะที่มี God เอเนลอะครับเนาะเกาะท้องฟ้า ตอนเวลประมาณสัก1,500มั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ ไม่1,500ก็1,800นะครับ เดี๋ยวพี่ดูให้แป๊บหนึ่งเนาะ เฮ้ย นี่นะเผาตายไปซะแกก็ค่อยตายอย่างช้าๆเกาะสกายเวล800ครับเวล800ก็ซื้อได้แล้วเนาะ พี่ก็ลืม <laughs> ต้องมีตังค์1,500นะครับเนาะซื้อได้เนาะ ไฟไฟ ไฟ Emperor นี่นะเผาตายไปซะ หมัดเพลิง ตาย โอ้ผลไฟก็ฟาร์มดีนะครับแต่ผลแมกมาฟาร์มดีกว่าเนาะผลแมกมาผลทองอะไรเงี้ยพี่มีผลทองหรือเปล่า ผลทองเหมือนจะให้น้องเขาไปแล้วเนาะ <laughs> ใครมีผลอะไรให้พี่ก็มา trade กับพี่ได้เนาะ แลกกับ12ชั่วโมงไหม XP 12ชั่วโมงเอาปะ <laughs> แต่มงกุฎพี่ไม่ให้นะมงกุฎมันสวยพี่ชอบ <laughs> มีคนอยากแลกมงกุฎกับพี่นะแลก กับอะไรนะเคียวมั้งทุกคนแต่พี่ไม่แลกเนาะ พี่ชอบมงกุฎมันเท่ มันของแร ที่ต้องเติมและ GM ก็บิด <laughs> ตอนแรกเกมนี้มันจะมีคูณ2ถาวรนะครับแล้วเขาก็เอาออกไปเนาะเป็นชั่วโมงเอ้า พอไม่ปล่อยไม่โดนอ่ะปล่อยไปด้านหลังเฉยเลย นี่นะเสาเพลิง ได้ XP มาโอ้ 16M 16.9M นะครับจากตอนแรก 7M เนาะคูณ 2.4 ไปครับ ได้ตังค์ 9,000 เนาะ เงินคูณ2พี่มีเปล่าอ่ะ พี่ก็ลืมแล้วนะครับ เนาะเงินคูณ2พี่มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ น่าจะไม่มีนะครับเงินคูณ2เอ้ยมีครับเงินคูณ2มี เติมซื้อไปตอนไหนวะ <laughs> จะบ้าไปทุกคนผมขอฟาร์มก่อนนะไปแล้วเรามาเจอกัน let's go เอาทุกคนครับเราเปลี่ยน quest ได้ละแต่เรามาเจออีเวนต์นะครับเรามาจัดการอีเวนต์กันเนาะเฮ้ยทำไมมี2กองอ่ะเฮ้ยก่อนนี้มี2กองครับทุกคน ใครอยากได้แบบกล่องเยอะๆมาเกาะเงือกครับมาเกาะเงือกเนาะมาเกาะเงือก เสาเพลิง เก็บเลยเก็บเลย ได้ candy มา8อันกับเงิน 5,000 ครับ เนาะ ไฟไฟ เออไม่ใช่ไฟไฟไฟเพลเลอร์ อ้าวตาย นี่ไง เหมือนนี้จะเป็นของกากมั้งทุกคนหรือว่าได้เท่ากัน เฮ้ยได้เท่ากันครับได้6 candy กับเงิน 5,000 ครับ มาเราเปลี่ยน quest ได้แล้วทุกคน จากการอะไรมาดูกันเนาะ รับ quest กับตัวเขียวๆเหลืองๆเนี่ยทุกคน <laughs> ตัวอะไรอ่ะมนุษย์เงือกเหรอตัวสีฟ้าๆนะทุกคนจากการ Swordfishman นะทุกคน ปลานักดาบเหรอเป็นยังไงอ่ะ ไหนถือดาบไง ถือมีดเหรอ โอ้โหนักเลงนักเลงหัวไม้อะเราอะ อันธพาลครองเมืองเหรอนี่นะ นี่นะมนุษย์เงือกต้องแพ้ไฟอยู่แล้ว <laughs> มันเกี่ยวไหมล่ะเนี่ยแต่บิซันโตะมันใหญ่จังอะ โอ้ตีอย่างช้าเลยบิซันโตะ ตีช้ามากเลยทุกคน <laughs> ขยายผมเติมซื้อโยรุก็คอมเมนต์นะครับเนาะ นี่นะ เดี๋ยวพี่เติมซื้อโยรุมาโชว์เลยฟาร์มโชว์เลยนี่นะเสาเพิง พี่อยากเปลี่ยนผลใหม่แล้วอะมีใครอยากบริจาคผลให้พี่ไหม <laughs> พี่จะฟาร์มถึงเวล 2,200 นะครับเนาะ ฟาร์มวันละ200เวลเนี่ยทุกคน เดี๋ยวก็ตันเองแหละเนาะ อย่าอย่าอย่าเฮ้ย <laughs> มันกระเด็นกระดอนมาได้ไงเนี่ยเอ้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 ยแต่ผมว่า King Legacy นะครับฟาร์มเร็วมากครับฟาร์มเร็วมาก เพราะมันมีบอสครับบอสมันเกิดเร็วนี่ครับ ไม่เหมือน Blox Fruits เนาะ Blox Fruits แบบเฮ้ยอะไรอะ แชงเกิดทุกคน เดี๋ยวเราไปตีแชงกันเนาะไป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 ทุกคนครับเรามาถึงเกาะตีแชงแล้วเนาะอะไรอะ Expert Swordsman นะครับโอ้นักดาบแบบ ระดับ expert เลยนะทุกคน <laughs> นักดาบหายากขนาดนั้นเลยเหรอ เราต้องตีมันไกลๆนะทุกคนบอสมันตีแรงนะตีผมทีเดียวอาจตายก็ได้เลยนะ <laughs> ตีผมทีเดียวอาจตายได้เลย หมัดเพลิง ไฟไฟ นี่นะ ไฟเพลเลอร์stun ไว้ stun ไว้สวยสวยสวย stun stun เอาไม่โดนไปทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนมันเลือดน้อยเนาะเรามาเจอกันไป let's go อ่ะทุกคนครับเลือดมาเหลือ 50,000 แล้วเลือด50,000 แล้ว 50,000 แล้ว 50,000 แล้ว พูดผิดพูดถูกกันเลย <laughs> ตื่นเต้น จะ drop ดาบไปเนาะ drop ดาบมาหน่อยดิ ตีตัวที่2นะครับพี่เคยตีตัวแรกเนาะแล้วมันไม่ drop ดาบเนาะ ดาบมัน drop ยากครับเนาะ ใครเคยตีตัวเดียวแล้ว drop บ้างนี่นะ โอ้ได้ XP มา 6M กับเงิน 600,000 ไม่ได้ดาบโอ้ อะไรนี้ <laughs> ได้ดาบไหม ได้ดาบปะไม่ drop โอ้จบละ <laughs> โอ้จะบ้าไปทุกคนกลับไปฟาร์มที่เกาะเงือกกันเหมือนเดิมเนาะไป let's go เอาทุกคนครับเรากลับมาถึงเกาะเดิมแล้วละเกาะเงือก <laughs> กลับบ้านเราดีกว่าโอ้ตีตั้งนานไม่ drop เลยโอ้ มันโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์นะครับใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยเนาะ ใครแบบตีตัวเดียว <laughs> ได้บ้างอ่ะรายงานตัวหน่อยเด้ โอ้พี่ตีแบบ2ตัวแล้วยังไม่ drop เลยครับดาบแชงอ่ะอยากได้อ่ะ มันน่าจะเท่นะครับแบบเป็นสีแดงอะไรเงี้ย ดาบของสี่จักรพรรดิอ่ะ เราจะไปโลก2ได้เราเวล 2004 นะครับเนาะ ใกล้ละเราใกล้จะไปโลก2ได้แล้วทุกคน นี่นะแต่ผมจะฟาร์มโลก1ก่อนเนาะตีบอสโลก1ให้เวลแบบสัก 2,500 ก่อน 2,500 2,600 อะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องไปตีพวกกิกกี้นะทุกคน <laughs> เฮ้ยราชาบูกูจะบ้า เนี่ยไฟไฟ ไฟบลู เฮ้ย ทำไมมันกระเด็นมาทางนี้ล่ะนี่นะเสาเพลิงอัดหน้าไปดีหน้าไหม้ไปเลยหน้ายู่ไปดิ เราขาดอีก ประมาณ61มัดไอ้61เวลนะครับเนาะ จะเวล 2,200 ละ จะสำเร็จ quest แล้วละทุกคน พี่จะฟาร์มวันละ200เวลอย่างนี้แหละทุกคนจะได้ไม่นานเกินเนาะนี่นะนี่นะจะได้ดูการเติบโตของพี่ไปด้วย <laughs> เพราะพี่ขี้เกียจฟาร์มนะน้องนะ <laughs> พี่ต้องไปฟาร์ม Blox Fruits อีกโอ้ จะบ้าใครอยากเล่น King Legacy ก็ add ที่เพื่อนพี่มาเนาะมาเล่นด้วยกันได้นะครับเนาะ เฮ้ยมันมาแล้ว เสียว เสียวหมดแล้วทุกคนผมขอฟาร์มก่อนเนาะแล้วมาเจอกันไป let's go เอาละครับทุกคน เราเวล 2,192 แล้วเนาะขาดอีก8เวลทุกคนเราจะสำเร็จ quest เราแล้ว20เอ้ย200เวล นี่นะไฟไฟไฟเบลอ หมัดเพลิงแล้วก็เสาเพลิงครบชุดไปเลย <laughs> ทำ damage ไป 54,000 อ่ะ คิดดูว่าแรงไม่แรงอะทุกคนมันติดเผานะครับมันติดเผาเนาะมันถึงแรงครับมันติดเผาเนาะเผาแรงมาก ติดเผาเหมือนผลแมกมาเลยครับแต่ผลแมกมา skill มันจะแบบกว้างกว่าเนาะ นี่นะ ที่รับ quest อยู่ไหนหลงหลงหลง <laughs> โอ้ขาดเวลเดียวขาดไว้ทำไมเนี่ยโอ้ up เวลก่อนครับคน up นี่เลยแล้วก็ up dash หน่อย up dash หน่อย up ค่าพลังหมัด เผื่อแบบกระโดดได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะทุกคน ค่ากระโดดของเกมนี้มันจะอยู่ที่แบบ stat ของพลังหมัดนะทุกคนตอนนี้ผมโดดได้กี่ที เฮ้ย ผมไม่ได้อัพพลังหมัดเลยนะทำไมมันกระโดดได้เยอะจัง หรือว่ามันเกี่ยวกับ power foot ด้วยนะทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เราเวล 2004 แล้วเรารับ quest อะไรแล้วละ quest อะไรอ่ะ รับ quest อะไรอ่ะรับ quest อะไรอ่ะ quest อะไรอ่ะตีบอสใช่ไหมโอเคเรามาตีบอสเนาะโอเค เฮ้ยโอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะทุกคนใครชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย